สวัสดีครับวันนี้เรามาเปลี่ยนจอ realme c11 กันนะครับกับช่างเล็กนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเปลี่ยนกันยังไงนะครับ เครื่องนี้เครื่องมันปิดไม่ได้นะครับจอมันทัชไม่ไปนะครับอันดับแรกให้ถอดจิ้มซิมออกนะครับ หาที่จิ้มซิมมาจิ้มออกนะครับ นะครับพอจิ้มซิมออกมาแล้วนะครับก็ ดึงถาดซิมออกมานะครับ นะครับพอเอาถาดซิมออกแล้วก็ให้หาอุปกรณ์นะครับเนี่ยเปิดฝาหลังออกนะครับ ขั้นตอนนี้ค่อยๆทำนะครับระวังนะครับอย่าให้ฝาหลังเป็นรอยนะครับ เดี๋ยวเครื่องลูกค้ามีตำหนินะครับต้องระวังให้มากๆนะครับ ระวังฝาหลังมันจะเป็นรอย นะครับค่อยๆแกะไปเรื่อยๆนะครับรอบๆเครื่องนะครับ พอเอาฝาหลังเสร็จออกมาแล้วค่อยๆดึงออกมานะครับแยกออกจากตัวเครื่องนะครับระวังสายแพขาดนะครับ ค่อยๆดึงออก พอเอาฝาหลังออกมาเสร็จนะครับก็ใช้ไขควงนะครับขันน็อตนะครับ ตัวฝาปิดให้ครบทุกตัวขันน็อตออกทุกตัวนะครับเพื่อที่จะถอดขั้วแบตออกนะครับเพราะว่า เครื่องมันปิดไม่ได้นะครับจอมันทัชสกรีนไม่ได้นะครับค่อยๆขันทุกให้ครบทุกตัว พอถอดฝาปิดออกแล้วนะครับถอดน็อตออกครบแล้วถอดฝาปิดออกอันดับแรกที่ต้องถอดก็คือขั้วแบตนะครับต้องถอดขั้วแบตก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ห้ามถอดแพอื่นเด็ดขาดนะครับเดี๋ยวจะทำให้ จอเสียหายนะครับหรือว่าบอร์ดเสียหาย พอถอดขั้วแบตเสร็จนะครับก็ทำการถอดแบตออกจากตัวเครื่องนะครับเพื่อที่ได้ถอดสายแพออกได้นะครับ พอแกะแบตออกจากตัวเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับก็แกะแพจอออกนะครับ ค่อยๆแกะนะครับระวังซ็อกเก็ตแพจอที่บอร์ดเสียหายนะครับ นะครับเรามาเริ่มเอาจอออกจากตัวเครื่องนะครับ เสร็จแล้วนะครับใช้ที่เป่าลมร้อนนะครับ ร้อนประมาณ150องศานะครับเป่ารอบๆจอนะครับเป่าไปเรื่อยๆเพื่อให้กาวมันอ่อนตัวนะครับ จะได้งัดจอออกง่ายๆนะครับตัวโครงจอจะได้ไม่เสียรูปนะครับค่อยๆเป่าไปนะครับ ใช้มือคลำๆดูนะครับ ค่อยๆเป่าไปเรื่อยๆนะครับ เป่าจนได้อุณหภูมิ ประมาณ150องศานะครับ พอร้อนได้ที่นะครับ ก็ใช้พลาสติกนะครับ ค่อยๆแซะนะครับแงะจอออกจากโครงจอนะครับ ค่อยๆแงะไปเรื่อยๆให้รอบๆเลยนะครับ ค่อยๆแงะไปนะครับ ครับพอแกะจอออกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทำความสะอาดนะครับ แซะกาวที่อยู่ขอบกาวจอเก่านะครับ ค่อยๆแซะออกให้หมดนะครับ ให้สะอาดสะอาดนะครับ แกะออกให้หมดเลย นะครับ ทีนี้พอทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เอากาวทานะครับ กาวทาที่ขอบบอดี้นะครับ เพื่อที่จะวางจอนะครับ กาวทาจอสำหรับทาจอโทรศัพท์นะครับ ทาให้รอบๆนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เดี๋ยวมันซึมเข้าจอนะครับ ค่อยๆใส่นะครับ ทาให้รอบๆเลยนะครับ ทาไปเรื่อยๆค่อยๆทานะครับ อย่าให้มันเยิ้มเยอะนะครับ ทาพอประมาณ ค่อยๆทาไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากทากาวเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาจอประกบเข้าไปนะครับ ประกบให้เข้าที่นะครับ กดเบาๆนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ใส่สายเพนะครับ ค่อยๆใส่นะครับ ระวังซ็อกเก็ตแพเสียนะครับ ค่อยๆกด หลังจากที่ใส่สายแพเรียบร้อยก็ประกอบฝาครอบนะครับ ฝาครอบบอร์ดนะครับ แล้วก็ใส่น็อตให้ครบทุกตัว ครับ ค่อยๆขันนะครับ ต้องใส่น็อตให้ครบนะครับ จากที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็มา test เครื่องนะครับ รอส่งมอบก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ test เครื่อง test การ touch screen test ต่างๆนะครับ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดจอแล้วก็ส่งให้ลูกค้านะครับ